เออหลงโกรธแล้วผมเออหลงโกรธดูซิมันจะเกี่ยวกับอันนี้ไหมปากอู้เจ็ดล้าน อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยนะทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะก็กราบสวัสดีทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูติถังซาน สาม ดี กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมหรือว่าชื่อเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูตัวละครที่เหมือนจะแจกฟรีแต่ก็ไม่แจกฟรีนะครับผมก็คือตัวละครถังซานร่างอาวุธลับนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะตัวละครตัวนี้นะครับผมซึ่งผมขอเกริ่นไว้ก่อนเลยละกันนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับผมมาเจาะลึกกับตัวละครตัวนี้เนาะแต่อาจจะยังไม่มีทีมให้มันนะครับผมแต่เราก็จะมาเจาะลึกคร่าวๆกันก่อนละกันนะครับผมแล้วก็บอกข้อมูลสำหรับคนที่ไม่รู้ละกันนะครับผมบางคนนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมจำมาได้มายังไงนะครับผมได้มาจากการสุ่มตอนที่เราเลเวลสี่สิบห้านะครับผมตัวละครของมันนะครับก็จะเข้าไปอยู่ในตู้นั่นเองนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นตู้แยกของมันนะครับผมมันก็จะมีโอกาสได้ทั้งตัวแล้วก็ได้ทั้งอาวุธนะครับผมรวมถึงตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวอื่นก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับผมและอาวุธลับนะครับผมจะการันตีนะฮะ เอส เอส อาร์ นะครับผมตอนครั้งที่สองร้อยเองนะครับผมก็สุ่มแบบว่าตาเหลือกแน่ๆนะครับผมอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งอาวุธลับนะครับเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมว่าเอาอะไรเก่งบ้างอะไรไม่เก่งบ้างเนาะเลยคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอาจจะยังไม่เจาะลึกเรื่องอาวุธนะครับผมเพราะว่าเราเคยทำไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะแต่วันนี้นะผมเราจะรีวิวแค่อาวุธที่เรามีละกันนะครับผมก็เข้าใจง่ายเลยละกันนะซึ่งวิธีการใช้งานตัวละครตัวนี้นะผมก็ง่ายมากเลยนะครับผมเพียงแค่เราลิงก์นะครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะใส่ถังซานได้ทั้งหมดสองตัวคือถังซานคอที่เขาแจกมานะครับได้ทำภารกิจเจ็ดวันนะครับผมรวมถึงตัวละครในนี้นะครับผมถังซานนะครับผมร่างนี้ครับผมที่เกมเขาแจกมาให้เล่นนะครับผมตอนเกมเปิดนั่นเองนะฮะก็จะมีทั้งหมดสองตัวละครนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมสามารถลิงก์ได้ทั้งสองตัวเลยนั่นเองนะจ๊ะและของทุกอย่างนะครับก็ไปอยู่เขานั่นเองนะครับผมและอาวุธลับนะครับผมวิธีใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับผมเขาจะได้ energy มานะครับเดี๋ยวไปดูในเกมจะเข้าใจมากกว่าเนาะเป็นสีม่วงๆนะครับผมและเขาก็ใช้ energy สีม่วงๆนะครับในการใช้งานนะครับผมและตัวละครของเรานะครับแต่ละสายนะครับก็จะสามารถใช้ skill ของอาวุธลับได้แต่ละอันก็คือแตกต่างกันออกไปเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นการโจมตีธรรมดาอันนี้ใช้ skill ที่หนึ่งอันนี้ skill ที่สองนะครับผมแต่ละตัวใช้งานแตกต่างกันซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะฮะมาเล่นในโหมดนี้ละกันครับผมค้อนห้าวเทียนละกันครับผมว่ามันจะมันแค่ไหนละกันนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ยังไม่มีทีมให้มันละกันนะฮะแต่แค่มาลอง damage ดูเฉยๆละกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งวันนี้ก็ขึ้นสู่วันที่สี่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเราก็จัดทีมประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับทีมที่จะมาตีเนาะซึ่งก็ใส่ถังอาวุธลับไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะบิวทีมใหม่แล้วผมก็จะพาทุกคนมาดูอีกรอบนึงละกันเนาะซึ่งบอกเลยว่าเราจะวนเวียนกับการตีบอสอยู่นะครับผมแล้วก็การที่เรารีวิวตัวละคร support อยู่นั่นเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมของมันอยู่นั่นเองนะครับผมเราก็เลยอาจจะทำบ่อยนิดนึงนั่นเองนะครับผมมา เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเราขอกดมือเหมือนเดิมนะครับผมมาเห็นไหมครับทุกคนเริ่มเกมมานะครับผมก็ได้ stack นะครับผมสีม่วงๆนะครับทั้งหมดหก stack นั่นเองนะฮะและการใช้งานนะครับผมก็ง่ายมากๆนะครับเห็นไหมครับทุกคนมันจะมีวงนี้ขึ้นมาแล้วผมก็คือการใช้เอ่ออาวุธลับนะครับผมของแต่ละตัวนะครับซึ่งตัวละครทีมเรานะครับใช้อาวุธลับได้ทุกตัวละครเองนะครับผมและเงื่อนไขก็ง่ายมากๆครับผมเพียงแค่เรากดใช้นะครับเราต้องมีลูกไฟของตัวเองนะครับตัวละครที่ใช้งานหนึ่งลูกและรวมถึงนะครับต้องมีลูกไฟสีม่วงนะครับของตัวละครถังอาวุธลับอีกสองลูกนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการรีก็ง่ายมากครับผมต้องถึง turn อาวุธลับก่อนนะครับผมถึงเขาจะรีนั่นเองนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะซึ่งการรีครั้งหนึ่งนะครับก็ได้ลูกไฟทั้งหมดนะครับผมสี่ลูกนะครับผมสำหรับถังซานอาวุธลับนะครับผมโอเคเราพูดประมาณนี้เราก็เข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคนมาเดี๋ยวผมเตรียมมาได้ทุกคนดูครับผมไประเบิดลูกปลายครับผมหนีไหม damage ลูกปลายก็เป็น damage หมู่นะทุกคนนะแต่ผมบอกเลยว่าตีบอสจริงๆครับผมต้อง damage เดี่ยวจะโหดมากอะดูครับผมเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะฮะบอกเลยว่าอาวุธลับอันนี้ก็โกงไม่ใช่เล่นนะครับผมไม่ใช่น้อยนะครับผมไม่ใช่เล่นอะไรวะโอเคเราขอ buff ไปกันก่อนนะผม ไปบึ๊บเข้ามานะฮะก็พอถึง turn ถังซานนะผมเขาใช้ skill ได้ปกตินะครับอย่างผมบอกไปเลยนะครับก็จะมีโจมตีนะครับผมแม้สามอย่างเลยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งถ้าเป็นตัวละครถังซานอาวุธลับใช่ไหมทุกคนมันใช้เฉพาะลูกไฟสีม่วงนะครับมันจะไม่มีสีฟ้าให้มันนั่นเองนะจ๊ะแล้วพอเราใช้งานนะผมเราเปลี่ยนไปปั๊บเห็นไหมลูกไฟก็จะเด้งขึ้นมาสี่ลูกนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับผมพอเราจบ turn นะครับแค่นั้นเลยนะครับผมสำหรับตัวละครถังซานเองนะจ๊ะฟาดไปเลยผมบับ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 โอเคถือว่าแรงอยู่ถือว่าแรงอยู่ครับผมดูได้แรงอยู่ซึ่งมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับถังซานอาวุธลับนะสำหรับผมถามว่ามันเก่งไหมสำหรับผมถือว่าโอเคครับผมไม่ได้แย่ครับผมตัวละครตัวนี้เนาะสามารถเล่นได้นะครับผมเอออาวุธลับนะครับผมมันจะเก่งใน พี วี อี มากๆนะครับผมตัวละครตัวนี้ skill อีกรอบผมดูที่ damage เท่าไหร่ปักโอ้โหสองล้านเลยเหรอวะน่ะเป็นล้านเลยเหรอเพ่โอ้โหอีกสักรอบผมปักติดคีบอกเลยว่าติดคีคือแรงจริงๆนะครับผมคือเน้นเออตีธรรมดาแบบเมื่อกี้ก็ได้นะทุกคนนะบอกเลยว่าแรงจริงๆนะครับผมได้ใช้งานแน่นอนนะฮะบอกเลยคือ skill นี้มันแบบเกรียนจริงๆครับผมแต่แรกๆอ่ะมันก็แรงอย่างนี้อยู่แล้วครับผมแต่พอมาหลังๆนะสำหรับผมรู้สึกว่ามันเบาเลยนะครับทุกคนเนาะเออทำการ buff ไปกันก่อนนะครับผมเพื่อให้เราได้ skill รัวๆกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมว่าเล่นคู่กับตัวละครถังเย่หัวน่าจะดีเหมือนกันนะครับผมมี buff นะครับผมให้ตัวละครมาเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ต้องรอดูว่าผมว่ามันจะดีจริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวเราตีอีกสักรอบครับผมไปยิงไปปักอือหือไม่ติดคีทุกคนไม่ติดคีอย่างที่บอกไปเลยครับต้องเล่นคู่ combo หรือเปล่าจะติดคีง่ายอย่างนี้ยิงไปทีผมไม่จะได้ขนาดปักอือหือแรงมากอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป ยิงสักรอบปักอือหือเป็นล้านเลยเหรอพี่โอ้โห ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะทำไปเล่นไปนะทุกคนนะเฮ้ยถือว่าเยอะอยู่นะทำไปเล่นเอ้ยถือว่าโอเคเลยครับผมคือมันตีน่าเกลียดเหมือนกันนะเนี่ย เคไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ครับผมพูดตรงเลยผมไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> เฟี้ยวอ่ะเอาหวานน่าสนใจครับผมน่าสนใจน่าสนใจครับตัวละครตัวนี้เนาะเออว่ะเชี่ยมาดิอาจจะเล่นกับถังเย่หัวเฟี้ยวเหมือนกันต้องรอดูนะผมต้องรอติดตามแล้วกันเนาะและอาจจะบิวทีมใหม่นะครับเล่นแบบว่าแนวแบบว่าเพิ่มคีย์นะครับผมน่าจะโหดเลยครับผมทีมนี้ผมพูดตรงนะฮะอาจจะไม่ต้องเล่นไล่โจมตีแบบนี้ก็ได้นะทุกคนนะเออเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงครับผมอาจจะลองให้ดูอีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะตีไปสำหรับผมปักอื้อหือติดคีย์คือแรงจริงๆว่ะ คือติดคีย์แล้วแม่งมันสะใจมากทุกคนดูดิโอ้โหนี่ขนาดไม่ติดคีย์ยังแรงขนาดเนี้ย โอ้โหมันว่ะ ณตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ skill ตัวละครเนี่ยผมยิงแต่อาวุธลับใส่ทุกคนดูดิผมยิงแต่อาวุธลับใส่นะไม่รู้สิรู้สึกว่ามันชอบแบบมันรู้สึกมันมันดีอะทุกคนมัน damage มันแรงมากๆอะทุกคนนะมันหวังผลประโยชน์ได้อะทุกคนเออทำไปเล่นไปนะ <laughs> ชอบว่ะดูมันยิงดิปักไม่ติดคีไม่เป็นไรครับผมไม่ติดคียังได้อยู่ครับโอ้จะแทงรางสถิติแล้วเนี่ยทุกคนดูดิในคลิปนึงผมอาจจะเอาถังเย่หัวมาเล่นด้วยผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะผมบอกเลยน่าจะมัน <laughs> น่าจะมันว่ะเจ็ดเค มาดูอีกสักรอบผมว่าจะเป็นยังไงดูสิ บักอือสองล้านเหรอเนี่ยคือไม่ติดคีคือสองล้านใช่ไหม ตาไม่ได้ฝาดไปใช่ไหม ฮะ ตาไม่ได้ฝาดไปใช่ไหมฮะ แรงจัดแรงจริงครับทุกคน แรงจัดแรงแรงจัดแรงจริงดูดิสถานที่ตีไม่เท่าไหร่เลยเนี่ยสองแสนอยู่เลยเนี่ยไปดิซื้อดิ ปักอือหือสองล้าน damage เวอร์วังพระรามสี่ช็อตนี้โอเคตายไปสองครับผมไม่เป็นไรครับผมเราเน้นตีอาวุธเราเน้นตีใส่อย่างเดียวตอนนี้ล้านแปดโอ้โหเข้าไปแล้วตอนนี้ชุดวันนี้ มันจริงๆมันหยดติ่งมันหยดติ่งจัดจัด โอเคเราขอ buff ไปเลยครับผม โอเคบึ๊บเข้ามาส่องนรกมากันก่อนครับผม และเราขอยิงดูซิว่าจะแรงขนาดไหนปังอือหือล้านแปดอยู่ตีธรรมดาไปแปดหมื่นโอ้โหโคตรต่างโคตรต่างไป ตอนนี้คือเราก็ไม่มีอะไรมากครับผมเราก็แค่เอาอาวุธลับสู้มันไปครับผม <laughs> ไปอือหือล้านหนึ่ง ดีสิไปโอ้โหสองล้านเก้ามาดี มันจัดตอนนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้คือตีอาวุธลับอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้คือใส่อาวุธลับอย่างเดียวสู้อย่างเดียว มาดีมาดีสองล้านสองล้านหนัวสองล้านหนัวสองล้านหนัว ทำลายสถิติไปแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง renovate นะครับผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทีมใหม่นะฮะอาจจะ work ขึ้นกว่าเดิมโอ้โห แรงจังวะ โอ้โหมันว่ะเดี๋ยวขอใช้ค้อนไปเลยแล้วกันนะผมสะบั้นปันป่วนปัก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 โอเคได้อยู่ครับผมเออหลงโกรธแล้วผมเออหลงโกรธดูซิมันจะเกี่ยวกับนี้ไหมปักอู้เจ็ดล้านเชี่ยโอ้ my god โอ้ my god เกี่ยวจริงๆด้วยเหรอโอ้เมื่อกี้ภาพนั้นขึ้นมาพอดีเมื่อกี้เดี๋ยวผม slow คลิปให้ดูแล้วกันนะทุกคนนะเย็ดเคอันนี้คือเกี่ยวตัวละ buff ตัวละครได้เหรอวะเนี่ยเชียสี่ล้านโอ้ my god แรงจัด โอ้โห แรงโคตรเวอร์มาดีโอ้นี่ไม่ติดคีเดี๋ยวดูอีกสักรอบผมดูอีกสักรอบมาดีอู้มาดีโคตรมัน <laughs> โคตรมัน โคตรมันเดี๋ยวขออนุญาต buff ให้ตัวเองดิว่ามันจะเป็นยังไงวะ buff ตัวเองครับผม buff ให้ตัวเองดิเป็นยังไงวะโอ้โหไม่ตีอย่างมัน ผมบอกเลยว่ามันจริง มันจัดเลยทุกคน ไปตีก่อนครับผม ขวนขวนขวนไปกันก่อนครับผมไม่มีอะไรสองแสนนี่เหรอเบาจังอ่ะ เบาจังอ่ะนี่ต้องดูนี้นี่ต้องดูนี้นี่ต้องดูเดี๋ยวผมดูว่าจะแรงขนาดไหนจิ้มไปลูกปักอูเจ็ดล้านมึง มัน อือหือยิงเป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเหรอพี่ก็ดูเอาดิเป็นล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลยเลยโอ้โห ไม่ต้อง skill อะไรแล้วเนี่ยยิงธรรมดาอย่างเดียวตอนนี้ทุกวันนี้คือตีธรรมดาอย่างเดียว โอเค ยิงไปอีกรอบครับผม บัก อือหือแม่งมันว่ะ ไม่มีวัดคือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมีบอกว่าแม่งมันเดียวตอนนี้ <laughs> คือพูดว่าแม่งมันอย่างเดียว คือมันยิงมันสนุกจริงๆทุกคนมันสนุกจริงๆ คือผมตอนแรกผมคิดว่าจะไม่แรงขนาดนี้นะ แต่ทุกคนนะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้แล้วกันนะสำหรับตัวละครถังซานอาวุธลับเนาะ ซึ่งตอนแรกๆก็ของมันไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่หรอกก็เลยสามารถเล่นได้แล้วแหละ แต่ถ้ามีของนะครับผมยิ่งของเยอะเท่าไหร่นะผมบอกเลยว่าแรงขึ้นเท่านั้นแน่ๆครับผมตัวละครตัวนี้นะฮะ โอ้โห ประมาณนี้เลยครับผม damage โอ้โหร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับผมคะแนนใหม่ เออหือน่าสนใจครับผมเดี๋ยวเราต้อง boost ทีมใหม่นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองเล่นทีมแบบใหม่ดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าถ้าเล่นถังเย่หัวด้วยนะฮะน่าสนใจมากๆครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันนะผมสำหรับการรีวิวถังซานอาวุธลับนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นล้านเลยเหรอพี่มันมากๆนะทุกคนนะและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.